คืนนี้ได้ข่าวมีหมอนะครับหมอที่ทํางานอยู่ในคลินิกของแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังที่เป็นข่าวนะครับหรือไลฟ์สดดังๆเนี่ยที่ตอนนี้นะเห็นหมอไปแจ้งความหมินประมาทบุคคลอื่นนะครับที่วิพากษ์วิจารณ์หมอนะฮะเพราะตอนนี้หมอของแม่ค้าออนไลน์นี่ก็โดนด่ากันเละทั้งหมอจริงหมอปลอมนะครับแล้วล่าสุดนี่ผมก็ได้ข่าวมาเห็นว่ามีทนายความดังๆหลายคนก็จะพาผู้เสียหายไปดาเนินคดีกับแม่ค้าออนไลน์เรื่องกล่องสุ่มนะกล่องสุ่ม นะหรือกล่องเสื่อมหรือกล่องสั่งเขาไม่รู้อะแต่เท่าที่ทราบเนี่ยแม่ค้าออนไลน์เท่าที่ผมทราบวงในมานะครับจากหน่วยงานราชการเลยนะครับจะโดนคดีเยอะนะครับผมบอกเลยแม่ค้าออนไลน์จะโดนดําเนินคดีเยอะเพราะตอนนี้เนะี่ยทางรัฐบาลและก็หน่วยงานราชการเนี่ยเขาเริ่มเก็บข้อมูลแล้วก็เตรียมดําเนินคดีเพราะฉนั้นแม่ค้าออนไลน์เนี่ยคนดังเนี่ยคดีความจะมาเยอะนะครับแม้กระทั่งวันชัยสอนเส,สนริสวเนี่ยก็ พูดในสภาเมื่อวานนี้ว่าเนี่ยปล่อยให้แม่ค้าพวกนี้มาใช้ถ้อยคำหยาบคายดูถูกประชาชนได้ยังไงนะครับนะแล้วก็บางคนก็แต่งตัวโป้พูดจาหยาบคายดูถูกประชาชนไม่นานครับผมบอกแม่ผมบอกเลยผมบอกนานแล้วว่าแม่ค้าออดแม่ค้าออนไลน์คนดังไม่นานคดีความมาเยอะทั้งสรรพกรทั้งปปงอฟอ,อกเงินอะไรแต่อะไรต่างๆจะกำลังจะมาเยอะให้เตรียมรับมือกฎหมายสคอบอ อะไรต่างๆจะมาเยอะนะเขาก็จะใช้โมเดลเดียวกับประเทศจีนประเทศจีนจำได้มีแม่ค้าออนไลน์คนหนึ่งเป็นคนดังแบบเนี้ยคล้ายๆแม่ค้าออนไลน์เมืองไทยหลบเลี่ยงภาษีเจ็ดพันล้านโดนภาษียอนหลังเจ็ดพันล้านเนี่ยครับเมืองไทยก็คล้ายๆกันจะโดนเรื่องภาษีโดนเรื่องฟอกเงินควบคุมการโฆษณาควบคุมการไล์สดนะต่อไปใครจะไล์สดอะไรก็ยากเพราะตอนนี้เนี่ยตำรวจปคมบตำรวจสอบสวนกลางตำรวจจับ พวกแม่ค้าออนไลน์เยอะหลอกลวงขายมือถือขายอะไรอะตรายต่างๆเยอะใครจะซื้อของทางออนไลน์นับแต่นี้เป็นต้นไปนะครับถ้าโดนของไม่ตรงปกไม่ตรงสเปคท่านก็ดำเนินคดีข้อหาความผิดทางการค้าจำคุก3ปีมาตรา271ร้อยเจ็นะกฎหมายอาญาอาจจะไม่เข้าช่อโกงแต่เป็นการหลอกลวงขายสินค้าก็าผิดนะและยังผิดมาตรา12ของกฎหมายสคบนะครับนะให้ข้อมูลไม่ครบถว้วน ให้ข้อมูลแบบมาไม่เป็นธรรมอันนั้นก็โฆษณาหลอกลวงจำคุกอีก6เดือนและเจ้าพนักงานสกบมีอำนาจสั่งระงับการโฆษณาโดยอาศัยอำนาจตามมาตรา27นี่ผมคุยกับเจ้าที่สกบไปแล้วม,ม,นะมาตรา27แล้วก็มีบทลงโทษตามมาตรา47จำคุก6เดือนนะครับตอนนี้เยอะมากไม่นานนะคดีความมาเยอะบอกเลยนะแล้วก็ซื้อของแม่ค้าออนไลน์คนดังๆทั้งหลายหลอกร่วมลงทุนอะไรต่อไป โดยเฉพาะพวกคนดังๆให้ระวังให้ระวังคนพวกนี้ครับคือเดี๋ยวนี้ไม่เน้นขายของนะครับขายตัวเองขายตัวเองหมายถึงตัวเองดังมีคนตามเยอะเอาอะไรมาขายก็ได้ประชาชนไม่สนใจครับสนใจเฉพาะตัวคนขายเอาอะไรขายซื้อหมดเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นช่องทางให้เน็ตไอดอลแม่ค้าออนไลน์ที่มีคนติดตามเยอะถือโอกาสนะชอบโกงประชาชนโดยการเอาของหมดอายุของเสื่อมของปลอม นะกองซุ่มต่างๆมาหลอกประชาชนจํานวนมากที่ผมกล่าวมาข้างต้นไม่ได้หมายถึงใครนะครับนะนะโดยเฉพาะไอ้กองกองเสื่อมกลองซุ่มอย่าไปยุ่งครับเห็นมีแถวแถวบ้านก,กกอกก็เริ่มแล้วครับบ้านกกอกเห็นมีคนหนึ่งคนดังบ้านกกกอกบอกว่าจะทํากล่องซุ่มก็อยากจะฝากไปยังคนดังบ้านกกอกนะครับถ้าคุณจะทํากล่องซุ่มนะผมแนะนํานะครับนะจะได้ไม่ต้องติดคุกกิตารางนะครับก็คือไปขออนุญาต นะครับไปขออนุญาตปลัดอำเภอนายอำเภอใกล้ๆบ้านนะครับนะคนดังบ้านกกอกที่เห็นบอกว่าจะทํากล่องสุ่มหนึ่งพันบาทเชื่อผมเนี่ยไปขออนุญาตต่อนะครับต่อปลัดอำเภอนะถ้าแถวแถวกกอกอะอำเภออะไรอะอำเภอดงหลวงหรืออำเภออะไรอะไรอะนะผมไม่รู้อะหรืออำเภอกกตูเมื่อไรผมไม่รู้อะคุณไปขออนุญาตซะถ้าฟังอยู่นะครับคนดังบ้านกกอกนะนะครับเห็นก็เห็นเขาทำก็ทําบ้างกล่องละพัน เพราะว่าถ้าคุณไม่ขออนุญาตมันเสี่ยงเรื่องการชิงโชคคุณไม่ขอให้ถูกต้องนะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอขออนุญาตปุ๊บเนี่ยประหลัดอำเภอเขาจะแนะนําว่าคุณจะทํากล่องกล่องสุ่มเนี่ยคุณจะต้องทํำยังไงมีวิธีการยังไงชิงโชคยังไงอะไรเขาจะบอกคุณนะไปขออนุญาตซะเชื่อผมนะครับถ้าไอยากติดคุกติดตารางนะครับเดี๋ยวจะมีคดีอะไรนะชอบโกรุงประชาชนพบรคพบคอมพรสอบสคบนะอ่า สรรพกรปรปรงมันจะมากันเยอะนะคดีเก่าของพวกท่านก็ยังมีอยู่เดี๋ยวมันจะเยอะด้วยความห่วงใยจากทนายใครทุกว่าแล้วก็ชุกรูชุกรูนะครับนะครับนะก็ฝากฝากไว้นะครับ,นะรบให้ความรู้กันทุกวันนะครับนะทนายใครทุกเนี่ยไม่ต้องห่วงรายการนี้เข้ามานะนะคนเข้ามาไนี่ได้ประโยชน์ นะครับวันนี้ผมไปสอนอบางเขนนอกจากคดีของดาราแล้วก็มีคดีหนึ่งจําได้ไหมผู้ชายคนหนึ่งที่ไปเออะโวยวายเอ้ยกูไม่ได้รับความทําสอนอบางเขนวันนี้ผมไม่เจอแล้วเขาเป็นเอฟซีทนายใครทุกนะเจอเอ่อทนายเดชาโอ้สวัสดีครับท่านผมเจอตัวจริงละผมก็เลยอัดคลิปเลยถามวันก่อนเนี่ยไปยืนแหกปากทําไมที่โรงพักบางเขนเขาก็บอกว่าเขาเครียดเกิดความเข้าใจผิดเขาก็เลยทะเลาะกับตารวจซึ่งเป็นเพื่อนเขาอะ ตำรวจก็เลยขึ้นขึ้นกูมึงมึงไปผมก็เลยอัดคลิปใหม่ลองดูซิเอาเป็นไงบางเขนบริการดีไหมโอ้เขาก็บอกสอนอบางเขนบริการดีครับเอาเอาจุกรู้หน่อยจุกรู้จุกร,กรู้นะครับสรุปแล้วสอนอบางเขนบริการดีใครไปแจ้งความโรงพักบางเขนนะครับแล้วพบว่าบริการไม่ดีโทรบอกผมนะครับเดี๋ยวผมยกสายคุยเลยคุยกับรองผู้กำกับสอบเลยนะครับ นะคุยกับท่านรองเอกได้เลยท่านจะดูแลทุกคนคดีไม่คืบหน้าอะไรอ่ะโทรมาแจ้งผมเดี๋ยผมประสานงานให้นะครับส่วนท่านผูก้กักไม่ต้องโทรหาท่านวันเพราะท่านได้อ่ถึงแก่ความตายไปแล้วเมื่อคืนนี้ผมก็ได้ทําบุญไปส่งพวงหลีดไปแล้วก็เอาเงินช่วยงานศพไปแล้วนะท่านผู้กับนะก็นะเออย้ายจากบึงกลุ่มไปอยู่สอนอบางเขนได้แค่เดือนเดียวท่านก็เป็นโรคหัวใจถึงแก่ความตายไปแล้ว ก็ขอแสดงความยินดีเอเอขอแสดงความเสียใจต่อท่านผู้กับหลับให้สบายนะครับนะครับเออท่านผู้กับคนนี้ท่านเป็นคนแปลกนะถือเคสนะแกไม่จอดรถในช่องผู้กับนะนะแกไปจอดที่อื่นถือเคสนะวันนี้ผมไม่จอดรถในช่องผู้กับแทนเนะียนะครับนะก็เล่าให้ฟังนะฮะนะใครมีปัญหากับโรงพักไหนตำรวจไม่ทํางานเกเรอะไรก็บอกผมนะแต่ผมคงไม่ไปด่าตำรวจนะนะหรือไปขม่มขู่ตำรวจอะไรไม่มีนะ นะนะครับผมไม่ใช่คนมีสันดานประเภทนั้นนะบางคนก็มีสันดานข่มขู่ตำรวจอะไรไม่เกี่ยวกับผมนะนะครับผมเป็นคนที่ว่าถ้าสมมติโรงพักไหนมีปัญหาอ่าผมจะช่วยประสานงานนะนะทํางานช้าช่วยประสานงานให้ด้วยวิธีการที่สุภาพไม่ใช่่าข่มขู่เขาอะไรต่างๆนี่ผมไม่ทํานะผมไม่ใช่ประชทไม่ได้เป็นคนกลางนะเอ่อดาโรงพักนั้นโรงพักนี้อะไรผมไม่เอานะครับคือนิสัยผมเนี่ยก็เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน นะครับไม่ได้มีเส้นมีสายไม่ได้รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่หลอกครับแต่ว่าผมเชื่อว่าตารวจทั่วประเทศนั้นนะก็น่าจะให้เกียรติทนายกายทุกเพราะทนายกายคลายทุกเนี่ยให้เกียรติตํารวจทุกลงพักรงพักไหนทํางานชาน้าหรืออะไรอ่าบอกผมผมประสานให้ครับไม่ต้องไปขู่เขาแล้วครับนะโดยเฉพาะพนักง,งานสอบสวน,นจบกฎหมายทั้งนั้นนะรุ่นน้องผมทั้งนั้นอ่ะไม่มีใครรุ่นพี่ผมเพราะว่าอ,อะไรเพราะผมจะหกสิบแล้วตํารวจทํางานได้แค่หกสิบทุกลงพัก นะเอฟซีทนายใครทุกบอกเลยทุกโรงพักเอาเบอร์มาสารวัตรชื่ออะไรอันนะไม่ต้องถึงพุ่งกับเอาแค่คุยเลยกับร้อยเวรเลยผมประสานให้แล้วผมไม่ต้องไปขู่เขานะครับก็มีบางคนก็ไปขู่พนักงานสอบสวนไปขู่คนนั้นคนนี้อะไรนะนะการกระทาแบบนั้นนะไม่ไม่ได้เกิดประโยชน์ตรงมีศัตรูนะครับผมไม่ยังไม่เคยข่มขู่ตำรวจนะรักตำรวจทุกคนยกเว้นตำรวจสายโจร นะอันนี้เราอาจจะไม่เอาทนายสายโจรเราก็ไม่เอาใครแล้วแต่ถ้าทําตัวเป็นโจรเราไม่เอาเนะี่ยไม่ว่าจะเป็นทนายตำรวจไม่เอาข้าราชการนักการเมืองมาไม่เอานะใครไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรเอา,าเรายละเอียดเข้ามาหาผมได้นะผมนะครับอยู่ที่รามทาห้าสิบสองทับหนึ่งเอา,าเรายละเอียดเข้ามาช่วยประสงค์ภาษาอะไรให้นะครับหรือบางคนไปนั่งออกทีวีแล้วก็นะเป็นข่าวเสร็จ นะก็ไม่มีใครดําเนินคดีต่อครบอกมาผมก็ช่วยประสานงานติดตามเรื่องอะไรให้ได้เยอะแยะก็ดูอย่างคดีลุงหมายจาได้ไหมลุงหมายเนี่ยไปออกรายการหนุ่มกัญชัยช่องสามนะเสร็จปุ๊บแบบไปไงกอ็ออกเสร็จเรียบร้อยเป็นข่าวเป็นอะไรต่างๆก็ได้ระดับหนึ่งแต่หลังจากนั้นไม่มีคนดูแลทนายคลายทุกข์ก็ไปดูแลลุงหมายนะครับดูแลลุงหมายแล้วก็ยังให้เสื้อไปสองตัว นะตอนนี้ก็ไปช่วยดําเนินการให้ลุงหมายไปเยอะก็รอความคืบหน้านะลุงหมายฟังอยู่ถ้ากดดียังไม่คือบก็ไปไงนะมาหา,าทนายเดชาที่จะช่วยให้คําแนะนํากันต่อไปนะครับนี่เราต้องไปต้องมานะครับของเรานะชัดเจนนะครับหลายๆเรื่องหลายๆราอะไรติดขัดยังไงเขตอําเภอผู้ว่าที่ไหนไม่ทํางานนะ